วันนี้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือบุคคลที่ยอมให้พระเจ้าสร้างเป็นผู้นำ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจ จะมานำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรม2ซามูเอลบทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8
2ซามูเอล บทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 8
เขาเรียนโยอาบว่า ดูสิ พระราชาทรงกันแสงและไว้ทุกข์เพื่ออับซาโลม เพราะฉะนั้นชัยชนะในวันนั้นก็กลายเป็นการไว้ทุกข์ของทหารทั้งปวง เพราะในวันนั้นพวกทหารได้ยินว่า พระราชาทรงโทมนัสเพราะโอรสของพระองค์ ในวันนั้นพวกทหารแอบเข้ามาในเมืองอย่างกับพวกทหารที่แอบมา เมื่อละอายใจหนีศึกกลับมา พระราชาคุมพระพักตร์ทรงกันแสงเสียงดังว่า โอ อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ย โอ อับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา โยอาบก็เข้ามาในพระราชวังทูลว่า วันนี้ฝ่าพระบาททรงทำให้ข้าราชการทหารทั้งสิ้นของฝ่าพระบาทรับความละอาย คือพวกเขาซึ่งวันนี้ได้ช่วยชีวิตของฝ่าพระบาท ทั้งชีวิตของบรรดาราชโอรสและราชธิดา และชีวิตของบรรดามเหสี และชีวิตของบรรดาสนมของฝ่าพระบาท เพราะว่าฝ่าพระบาททรงรักผู้ที่เกลียดชังฝ่าพระบาท และทรงเกลียดชังผู้ที่รักฝ่าพระบาท เพราะในวันนี้ฝ่าพระบาททรงทำให้ประจักษ์แล้วว่า บรรดานายทหารและข้าราชการไม่มีค่าสำหรับฝ่าพระบาท ในวันนี้ข้าพระบาททราบว่า ถ้าอับซาโลมยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ข้าพระบาททั้งหลายตายสิ้น ฝ่าพระบาทก็จะพอพระทัย ขอฝ่าพระบาททรงลุกขึ้นณบัดนี้ ขอเสด็จออกไปตรัสให้กำลังใจบรรดาข้าราชการ เพราะข้าพระบาทปฏิญาณในพระนามพระยาเวห์ว่า ถ้าฝ่าพระบาทไม่เสด็จ จะไม่มีชายสักคนหนึ่งค้างอยู่กับฝ่าพระบาทในคืนนี้ เรื่องนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่าเหตุร้ายอื่นๆทั้งสิ้น ซึ่งบังเกิดแก่ฝ่าพระบาทตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนบัดนี้ พระราชาก็ทรงลุกขึ้นประทับที่ประตู พวกเขาไปบอกพวกทหารว่า ดูสิ พระราชาประทับอยู่ที่ประตู ประชาชนทั้งหลายก็มาเฝ้าพระราชา ฝ่ายอิสราเอลนั้นต่างคนต่างก็หนีไปยังที่อาศัยของตนหมดแล้ว
ครับเป็นที่ทราบแล้วนะครับว่า วันแห่งชัยชนะของกองทัพดาวิดกลับเป็นวันที่โศกเศร้า เพราะดาวิดเองเป็นผู้ที่โศกเศร้าทุกข์ใจกับการตายของอับซาโลม ดาวิดไม่ได้สนใจว่าพวกทหารของตนเองนะครับที่ต้องออกรบนะฮะต้องทิ้งบ้านต้องทิ้งครอบครัว และก็ออกไปสู้รบกับอับซาโลม แต่ดาวิดกลับสนใจเรื่องของอับซาโลมเรื่องเดียว โดยไม่สนใจความรู้สึกของทหารที่ออกไปรบ พวกที่ยอมตายเพื่อดาวิด พวกที่ยอมจงรักภักดีต่อดาวิด ดาวิดกลับมองไม่เห็น พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นกองทหารในดาวิดเราจะรู้สึกอย่างไร คงจะเสียใจไม่น้อย และคงจะท้อแท้ใจด้วย ทหารเอกก็คือโยอาบนะครับ ได้เข้าพบดาวิดและเตือนสติแก่ดาวิด ทำไมดาวิดจะต้องเสียใจขนาดนี้ ทำไมดาวิดไม่เห็น ความสำคัญของทหารที่ออกไปร่วมรบเลยหรือ แต่ถ้าอับซาโลมรอบตาย แต่พวกทหารตายหมด ดาวิดก็คงยินดีกว่านี้ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์2ซามูเอลบทที่ 19 ข้อที่ 6 เพราะว่าฝ่าพระบาททรงรักผู้ที่เกียจชังฝ่าพระบาท และทรงเกียจชังผู้ที่รักฝ่าพระบาท เพราะในวันนี้ฝ่าพระบาททรงทำให้ประจักษ์แล้วว่า บรรดานายทหารและข้าราชการไม่มีค่าสำหรับฝ่าพระบาท ในวันนี้ข้าพระบาททราบว่า ถ้าอับซาโลมยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ข้าพระบาททั้งหลายตายสิ้น ฝ่าพระบาทก็จะพอพระทัย จากคำพูดที่เราได้ยินนี้ เป็นคำพูดของโยอาบ โยอาบต้องการที่จะกระชากใจของดาวิดให้กลับมา มองเห็นถึงความจริงว่า กองทัพที่ยืนอยู่เคียงข้างดาวิดนั้นอุทิศตนขนาดไหนเพื่อชีวิตของ กษัตริย์ดาวิด พี่น้องครับ วันนี้เอง เราต้องคิดดูนะครับถ้าคนที่อยู่เคียงข้างเรา เราจะห่วงความรู้สึกของคนนั้น มากกว่าเราจะห่วงความรู้สึกของตนเองไหม สิ่งที่โยอาบพูดเนี่ยน่าคิดนะครับ ถ้าพวกทหารที่เคยร่วมรบกับดาวิดนะฮะ ปฏิเสธการเป็นผู้นำของดาวิดเพราะเหตุดาวิด ไม่เห็นความสำคัญของทหาร โยอาบบอกว่าเหตุร้ายนั้นน่ะเกิดขึ้นแน่นอน และเหตุร้ายนี้จะเกิดกับดาวิดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆเรื่อง ขอให้เราคิดใคร่ครวญให้ดีนะครับ การสนใจแต่ความรู้สึกของตนเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้างหรือไม่สนใจความรู้สึกดีๆของคนที่พร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อเรา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อันตรายทั้งสิ้น วันนี้คำเตือนของโยอาบเนี่ยทำให้ดาวิดคิดได้และกลับมาสู่การเป็นผู้นำที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาจากพระคำตอนนี้นะครับเราจะพบว่าหลายครั้งชีวิตของดาวิดก็ดูเข้มแข็งแต่หลายครั้งชีวิตก็ดูอ่อนแอ อะไรเกิดขึ้นกับดาวิด และอะไรเป็นหลุมที่ทำให้ดาวิดต้องสะดุดอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่าบทเรียนอันนี้ก็สอนเราเหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ชีวิตของดาวิด ไม่ได้ผูกพันกับพระเจ้า ชีวิตของดาวิดก็จะมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเอง และเมื่อไหร่ชีวิตของดาวิดนะครับอยู่ในเวลาที่ยากลำบาก และคิดว่าตัวเองด้อยค่า มองไม่เห็นความจริงว่าคุณค่าของเขาคือคุณค่าที่พระเจ้าประทานให้ ดาวิดก็จะตกหลุมพรางนี้ และเมื่อใดก็ตามนะครับที่ดาวิดไม่รู้จักการให้อภัย ในความผิดของคนอื่น ดาวิดเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อที่ทำให้ดาวิดต้องสะดุดได้เช่นเดียวกัน พี่น้องครับ วันนี้เราพบว่าพระเจ้าอยากจะเตรียมเราทั้งหลายทุกคนให้สูงขึ้นจนถึงระดับการเป็นผู้นำและเป็นผู้นำในฝ่ายวิญญาณ ขอให้บทเรียนนี้สอนเราว่าผู้นำที่แท้จริง ต้องเป็นผู้นำที่เป็นต้นแบบให้แก่คนอื่นได้ ผู้นำที่แท้จริงต้องเป็นผู้นำที่ยอมรับ พระเจ้าเป็นผู้นำสูงสุด และผู้นำที่แท้จริงเราจะไม่ได้คิดว่าเป็นผู้นำจากการมีตำแหน่ง แต่เราต้องคิดเสมอว่าเป็นผู้นำเพราะว่าเราจะเป็นผู้นำแห่งการรับใช้คนอื่นและเข้าใจชีวิตของคนอื่น ขอพระองค์ทรงสร้างสรรค์เราทั้งหลายทุกคนนะครับ ที่เราจะพบความจริงว่าวันนี้ เราโตได้ เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ด้วย และเราจะพร้อมเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณได้ทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ เราจะอธิษฐานด้วยกัน ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ในวันนี้ ที่สอนให้ข้าพงทั้งหลายรู้ว่า บทเรียนชีวิต เป็นบทเรียนที่ทำให้ข้าพงทั้งหลายสามารถเติบโตได้ แม้ว่าเป็นบทเรียนที่ จะเป็นความทุกข์ใจหรือบทเรียนที่ทำให้เจ็บปวดใจแต่เมื่อเราตรึกตรองทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ในประสบการณ์ที่เราต้องพบก็สามารถที่นำไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิตได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าชีวิตผู้นำอย่างดาวิด ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้วันเดียวและเหตุการณ์เดียว แต่พระองค์ทรงฝัดล่อนชีวิตของเขาและพบกับเรื่องราวต่างๆมากมายจนในที่สุดดาวิดก็รู้จักตนเองและรู้ว่าพระเจ้าคือผู้นำสูงสุด และขอพระเจ้าสร้างข้าพงทั้งหลายทุกคนเช่นเดียวกันเพื่อพร้อมที่จะยกระดับชีวิตสู่การเป็นผู้นำเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเป็นผู้นำที่รักห่วงใยคนอื่นและเป็นผู้นำที่ยอมรับสิทธิอำนาจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน และอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งนี้ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเมื่อเราได้ฟังข่าวดีผ่านรายการ Living Life แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook CGN thai นะครับและท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรผ่านในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยพี่น้องครับในเวลาเดียวกันนะครับภารกิจของ CGN TV ไทยก็เป็นพระพรกับพี่น้องชาวไทยเสมออยากจะให้พี่น้องมีโอกาสที่จะอธิษฐานเผื่อหรือมีการที่จะถวายทรัพย์เผื่อเพื่อเราทั้งหลายทุกคนจะผลิตรายการต่างๆที่จะเป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ชีวิตฝ่ายวิญญาณของพี่น้องต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรครับ